เมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะร้อยตำรวจเอกสุอินทร์ กราจันแก้ว รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมตำรวจชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยอุปกรณ์เครื่องครัว ภายในร้านสลัดริมหนองประจักษ์ซึ่งจากการตรวจสอบค่ะมีหม้อแกง 5 ใบ หม้อซึ้ง 1 ชุด มีดทำครัว จักรยานของร้าน 1 คัน เซิร์ฟสเก็ต 1 อัน และถังขยะสีดำที่หายไปรวมมูลค่าความเสียหายประมาณ 5,000 บาทค่ะ นางสาวประภาพรอายุ 47 ปีเจ้าของร้านนะคะ ให้การว่าช่วงเช้าตนจะเข้ามาเปิดร้านก็พบว่าสิ่งของภายในร้านผิดปกติค่ะ จึงเริ่มเอะใจ เมื่อน้องสะใภ้เดินไปดูที่หลังร้านนะคะ ก็พบว่าผ้าใบที่ปิดไว้ถูกเปิดออก จึงพากันตรวจสอบทรัพย์สินภายในร้านนอกจากนี้นะคะ คนร้ายยังทิ้งไฟแช็กและขี้บุหรี่ไว้ให้ดูต่างหน้าอีกด้วยค่ะ ตนก็รู้สึกตกใจมาก เพราะตั้งแต่เปิดร้านขายของที่นี่มา 3 ปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ และแถวร้านของก็ไม่เคยหายมาก่อน หลังจากนี้นะคะ คงต้องซื้ออุปกรณ์ทำครัวใหม่ และเริ่มต้นขายของใหม่อีกครั้ง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณใกล้เคียงและตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เข้ามาก่อเหตุ เพื่อเป็นเบาะแสติดตามตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ทรัพย์สินหายไปเท่าที่เขาตรวจสอบได้ตอนนี้มีอย่างหายนะครับ
มีจักรยานญี่ปุ่นคันหนึ่งจ้ะ
อืม
หม้อแกง5ใบ ซึ่งสุดหนึ่งเซิร์ฟสเก็ตอันหนึ่งจ้ะแล้วก็มีด5ด้ามกรรไกร3ด้ามที่เฮาเช็คได้
อืม ถามดาม อ่า
จ้ะ
อยากบอกอะไรถึงคนที่มาเอาไปครับ
อยากบอกว่า เอามาคืนแน่เด้อจ้ะหม้อแหกแต่กระโปรงขั้นขายไปแล้วก็บ่เป็นหยังจ้ะบ่ได้ติดใจ
อืม
อยากได้แตะเซิร์ฟของลูกสาวล่ะมาไว้เก็บไว้กับจักรยานของหลานสาวตัวน้อย
อ๋อ อ๋อ อืม
จ้ะ
จ้ะ
บ่เป็นหยังเฮาบ่เอาความกัน
อืม
ขอแค่ได้สองอย่างนี้ขึ้นมาบ่เป็นหยังจ้ะ
โอเค